เป็นเรื่องจริงที่เรียกเ,เรื่องนี้ว่าเรื่องผีอากงล์ลกแถวบ้านคุบิกลูกมีอากงอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นครอบครัวคนจีนแกก็มีลูกชายและลูกชายคนแรกคนโตแกให้หลานชายด้วยอากงเลยรักเป็นพิเศษเคยได้ยินปะคนจีนชอบลูกชายหลานชายก็คือลูกชายมีลูกลูกเป็นหลานชาย ปรากฏว่าพออากงรักหลานชายคนนี้มากแกก็ให้ทายทําให้เด็กคนนี้เสียคลไม่ทําการบ้านไปส่งครูโรงเรียนครูก็จะทําโทษเรียกผู้ปกครองไปพบกลับมาถึงคุณพ่อก็โมโหคุณพ่อก็ลงมือตีลูกชายปาบปาบปาบชอวิสรุดอากงก็วิ่งเข้ามาห้ามยุดอย่าทําวิสรุดถ้าเลยจะตีวิสรุดหรือตีอวกองพอ ตีอากงไม่ได้ก็ทิ้งไม้แล้วโกรธขึ้นห้องนอนไปอากงบอกอวิสรุ๊ลึกทำไมไม่ทำกังมากเขานะาทำไปนะหลานชายรู้ว่าได้อากงยกขื้หางสุดท้ายก็คคำหน้าก็ไม่ทำการบ้านอีกครูเรียกคุณพ่อไปพบปรอบที่สองร,รบองรรบนี้คุณพ่อโกรธมากกลับมาบ้านรอบนี้ฟาดอวิสรุปอากงวิ่งมาห้ามยกทานเลยจะตีอวิสรุปหรือตีอวกากอกปรากฏว่ากกคุณพ่อโมโหรอบนี้คุณพ่อบอกว่า ลื้อหลบไปถ้าอัวไม่ตีลูกอัวลูกอัวจะเสียคนพื้อออกไปอคงบอกถ้าลื้อจะตีเอาวิสลุกลื้อกับอัวตัดขักพ่อลูกกัดพ่อโกรธมากทิ้งไม้ตุ๊กล้วิ่งขึ้นห้องไปคืนนั้นคุณพ่อรู้สึกผิดที่ว่าพออโกงบอกตัดพ่อตัดลูกคุณพ่อไม่ขอโทษอโกงแกนอนไม่หลับตื่นเช้ามาแกลงมาข้างล่างห้องนอนเป็นสามชั้นแกอยู่ชั้นบนชั้นสามชั้นสองเป็นอกงกับอวิสลุกนอนอยู่ คุณพอ่อลงมาตอนเชาปกติอากรองจะตื่นตั้งแต่เช้าหกโมงอยู่แล้ววันนั้นเจ็ดโมงกว่าแล้วปรากฏว่าอากงยังไม่ออกจากห้องคุณพ่ออยากจะขอโทษก็เลยเดินเข้าไปดูไปที่ห้องอากงเขาโกงเงียบไม่มีสิ่งต์โกงสัดสินใจเปิดประตูเข้าไปพอเดินเข้าไปเห็นอากงน,นั่ง อยู่บนเก้าอี้โยกหลับตาอยู่พ่อก็เลยเดินเข้าไปขู่ประทุก้อนตื่นสายมากเข้าไปจับตัวอาโงปรากฏว่าแขนตกตัวเฮ้ยแขนตกก้องไอ้หลงหายก้องงงขอโทษผมยังไม่ได้ขอโทษเลยแอ้ลืบอกว่ารัชตกัดพ่อลูกว่า่าไม่ยอม นั่แกร้องไห้คืนนั้นตั้งศพอกงที่ศาลาเนื่องจากอาวิุลุศเป็นหลักชาคงปกนะจึงให้อวิุลุไปนั่งที่หน้าโรงศพเหมือนคนจีนทั่วไปอวิุลุ์นั่งอยู่สักพักแกหันมามองหน้าพ่อด้วยน้ําตาคลอคุณพ่อก็แบบดีแล้วลูกอากงรักลือนะลือต้องรักอากงมากๆสักพักอวิุลุ์เดินลุกมาจากหน้าหลุมศพแล้วเดินมาหาคุณพ่อบอกพ่อผมกลัวพ่อถามกลัวอะไรลูก แกชี้ไปที่รูปอากงเขาบอกไม่มีอะไรไปนั่งอากงรักหรือไม่มีอะไรหรอกไล่อวิสลุกกลับไปนั่งรอบหนึ่งรอบนี้อวิสลุกนั่งไปน้ําตาไหลไปส, S S L K, สิ่งที่อวิสลุ S L K, แกเห็นแกบอกว่ารูปที่ตั้งอยู่หน้าลงศพของอากงซึ่งปกติรูปคนตายก็จะหน้าน,าน,นิ่งแกบอกว่าแกนั่งแกไม่มีอะไรทำแกนั่งอยู่หน้าลงศพนั่งไปนั่งมามองไป,มอง,ไปมองมาหันไปหันมาหันไปดูรูปอากงซึ่งเป็นหน้านิ่งแต่พอแกหันไปมองนาน ะงิกแกตกใจแกลุกขึ้นวิ่งแบบพอ่พอพไม่นั่งแล้วไม่นั่งไม่นั่งแล้วพ่บอกไม่นั่งไม่ได้ไปนะกลับไปแต่ตีอวิมวุฒรุอีกกลับไปนั่งจนหมดวันสวดวันนั้นกลับบ้านนอนพ่อก็เลยเอาผ้าเข่านอนคมผ้าให้ปิดประตูเรียบร้อยแกขึ้นไปชั้น3ามของแกเคลิ้มเลิม,มกำลังจะหลับ ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่หน้าห้องเดินขึ้นบันไดมาพอเริ่มใจเต้นเลยเอออะพงึ้นเสียงมีใครเดินขึ้นมาบันนีสักพักได้ยินเสียงเปิดประตูหันไปเป็นเอาวิสรุกถือผ้าห่มลากผ้าห่มขึ้นมาจากชั้นสองพ่อ ผมพงอนอนด้วยผมกลัวผมหอนอนด้วย,วอ,นอ,นวยอะไรกลัวอะไรประกมยังอยู่พ่อบอหกแล้วปีอวิชลุกปะกงตายแล้วอะกงอยู่วัดประกงจะมาได้ไงกลับไปเน่าแกลากอาวิชลุกกลับไปที่หอ้องขึ้นเตียงนอนผมผ้าแล้วแกก็อ,ออกกห้องสิ่งที่อวิชลุกเจอแกบอกว่าตอนที่แกหลับอยู่ผ้าห่มที่พ่อวางาห่มไว้ที่อก แกนอนไปนอนมามันก็ดิ้นดิ้นผ้ามันก็ไหลลงไหลลงสักพักอยู่ผ้าก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาเองได้แกบอกว่าแกกําลังจะหลับแล้วแต่ผ้าเลื่อนที่แกรู้เลยว่าไม่มีใครอยู่ในห้องผ้าเลื่อนเองไม่ได้แกเปิดตามองไปรอบๆก็ไม่เห็นใครนะ้ะทำไมผ้าเลื่อนเองคิดว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นกึ่งฝันหรือเปล่าคิดมากนะแกก็เลยนอนต่อพลิกตัวหันไปอีกด้านหนึ่ง เห็นอากงยืนอยู <invoke> okay, what? What, what? What? How How ่ที่มุมไอ้ตีนเดินอยู่เห็นอากงยืนอยู่ที่มุมห้องก้มนะเอาวิศลุเลยพลิกตัวกลับเอาอไรดีวะเอาไรดีวะชี่หายแล้วลากระหอมแล้วก็เดินขึ้นไปหาพ่อที่ห้องแล้วพ่อบอกไม่มีเองสร้างเลือดเองโกหกพราะเองไม่อยากไปนั่งหน้าหลุมศพขวิกงตีตีตีเอาวิศลุบอกผมไม่ได้โกหกเรื่องจริงพ่อผมพูดเรื่องจริงเพราะ อากงปากบอกพ่อด้วยพระงอากงฝากบอกอะไรอากงฝากบอกว่าที่พ่อถามที่หน้าลงศพอากงวันเนี้ยอากงตอบว่าได้พ่อถามอะไรอากงเท่านั้นแหละพ่อ้องหายนะพ่อบอกว่าสิ่งที่คุณพ่อถามคือแกขอโทษอากงที่แกไม่ได้ขอนมาเรื่องที่ตัดเป็นตัดตายแกเลยบอกว่าขอเกิดเป็นลูกอากงที่พบทิชาติไปได้ไหม คำตอบที่อากงฝากบอกคือยาพ่อเลยรู้ว่าเรื่องจริงแล้วเพราะแกถามอากงอยู่เมื่อเย็นตอนที่หน้าลงศพพ่อถามแล้วตอนนี้อากงอยู่ไหนเอาวิชุกบอกว่ายืนอยู่หลังพ่ <c oughs> อบอกว่าวิชลุกปัดครึ่งห้องพ่อกลังเพราะว่าอากงยืนอยู่หลังพอ่พอพ่อเออเออเชื่อละปปัดขึ้นห้อง พาอาวิกสรุปขึ้นหะ้องนะแต่เป็นเรื่องจริงอยู่เขาบอกว่าเห็นอากงอยู่แบบนั้นเจ็ดวันเอาวิกสรุปเห็นเพราะว่าเป็นหลานรักอากงมาสัมผัสแล้วก็มาให้สื่อได้ไม่แน่ถ้าหนูมีใครที่รักหนูมากๆหนูเข้าห้องนอนปิดประตูอาจจะหันไปเห็นวิกนั่งอยู่ปลายเตียง,งวิ่งหนียที่ตกกูจะนอนนอนขวางเท้ากูพิพกไม่ถนัด ผีแบบผู้สามมาพ่อคิดว่ารักและคิดถึงแม่งฉีบวินดวงวิญญาณตกเตียงแต่ไม่แน่ถ้าหนูมีญาติผู้ใหญ่ที่เสียไปเขาบอกว่าเจ็ดวันแรกดวงวิญญาณยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเสียชีวิตแล้วเขาก็จะทำกิจวัตรประจําวันเหมือนเดิมกลับมาให้หลานชายเห็นแต่เหลือเชื่อเวลาเรื่องเรื่องผีแบบเนี้ยหนูตั้งใจฟังมากกว่าที่ครูสอนอีก ทุกคนแบบอย่างนี้เลยอะถามเลยบ้านหลังนี้มีกี่ชั้นช<า>ใครนอนอยู่ชั้นบนสุด<อ>ใครนอนอยู่ชั้นสองออาโกงกับอวิชลุกปกติอาโกงตื่นกี่โมงโ<อ>วันนั้นกี่โมงแล้วพ่อไปเคาะประตูต0<อ>ต่อไปครูควรสอนแบบนี้ลูก เมื่ออากองเอาคอเลฟิลเข้ามาสูตรอากองถือมา c 5 5 h 7 0 m g n ้า oh, oh. เอเิอาวิกลุกบอกว่านั่เป็นคอเลฟิลี้อากองบอกมีคอเลฟิล์ A และ C และ D ด้วยพ่อเลยบอกว่าคอเลฟิลดูดแสงสีแดงเลยน้ำเงินเขียวไม่ดู <c oughs> ไม่ได้หรอจะได้ตั้งใจฟังเหมือนเวลาคุณเล่าเรื่องผีไง